พระอริยสาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เคร่งพระธรรมวินัย ที่อาศัยอยู่ตามป่าตามเขา มักจะเกิดและพำนักอยู่ในพื้นแผ่นดินของถิ่นอีสานอยู่แทบทั้งนั้น เดิมทีพื้นเพของคนอีสานจะนับถือผี บวงสรวงบูชายัญเป็นอาจิน ไม่ได้ใส่ใจในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นี่เองที่ได้นำกองทัพธรรมกรรมฐาน เที่ยวจาริกเทศนาอบรมสั่งสอนให้ผู้คนนั้นหายจากความหลงไหลงมงาย ละทิ้งจารีตประเพณีที่ผิดๆหาเหตุผลไม่ได้ หันหน้าเข้าหาพระธรรมคำสอน อันเป็นทางดำเนินสู่แก่นแท้แห่งความจริงของชีวิต หลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านเป็นพระอริยสาวกอีกรูปหนึ่งที่ก้าวเดินตามรอยพระพุทธบาท พระศาสดา และพระบุรพาจารย์โดยไม่ย่อท้อ เมื่อท่านสอนตนเองได้ดีเยี่ยมแล้ว ก็ได้ออกเที่ยวธรรมยาตรา กรีธาทัพ ออกอบรมสั่งสอนประชาชนชาวอีสานที่ลุ่มหลงงมงาย ให้คลายความงมงาย หันหน้าเข้าหาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งที่แน่นอน ดังพระพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ เดิมทีศาลเจ้าพ่อผีปู่ตา ผีฟ้า ผีไทย ผีแถน ผีปอบ ผีเทวดาเป็นต้น ที่ได้มีอยู่มากมายตามหัวไร่ปลายนา คลุ้งน้ำ ชายป่า เชิงเขา เงื้อมถ้ำหรือริมผา ที่ชาวภาคอีสานนั้นเคารพนับถือ ก็ได้ถูกทำลายศรัทธาลงด้วยพลังจิต และธรรมอันแก่กล้าของพระกรรมฐาน กลิ่นธูปควันเทียนของบุคคลผู้ที่ลุ่มหลง ที่เคยพวยพุ่งนบไหว้ผีมาเป็นเวลายาวนาน บัดนี้ได้ดับมอดศรัทธาลงแล้ว และจากถิ่นฐานบ้านผี ได้กลายเป็นวัดวาอารามกรรมฐาน ผู้คนที่เคยหวาดกลัวในอำนาจแห่งผี บัดนี้ก็ได้กลัวบาปกลัวกรรมความชั่วเสียแล้ว มือที่เคยนบไหว้ผี มาบัดนี้ก็ได้นบไหว้ ยึดถือเอาคุณพระรัตนตรัย แล้วก็แผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง ก็ได้กลับมาเจริญงอกงาม มีสง่าราศี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้นี้ ส่วนหนึ่งมาจากความดีของพระกรรมฐาน สายของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านพาคณะธุดงค์ธรรมยาตรายกพลธรรมไปทั่วทุกหัวละแหงที่ว่าผีดุดุ ท่านได้ชัยชนะในสิ่งลี้ลับเหล่านั้น จนได้ชื่อลือกระชอนภาคอีสานว่าหลวงปู่ศรีผียาน ท่านได้สละในสิ่งที่ชาวโลกนั้นสละได้ยาก นั่นก็คือบุตรและภรรยาพร้อมกับทรัพย์สมบัติออกบวชตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ใจจะยังอาลัยเสียดายอยู่ แต่ด้วยบุญบารมีของท่าน น้ำใจของท่านเป็นที่สุด นี่อาจจะเรียกได้ว่าใจถึงปรมัตถ์ ในปีพุทธศักราช 2490 ในพรรษาที่ 3 หลวงปู่ศรีท่านได้เล่าประวัติของท่านให้กับศิษยานุศิษย์ได้ฟังต่อไปนี้ว่า ขณะนั้นท่านได้เข้าใจหลักธรรมการปฏิบัติจากพระอาจารย์สิงห์ขันตยคโมแล้ว จึงได้กราบลาครูบาอาจารย์จากเสนาสนะป่าแสนสำราญ มุ่งหวังทดสอบขันติธรรม ไม่เหยียบย่ำอยู่กับที่ ออกปฏิบัติเพียงลำพัง เหมือนพระอริยสาวกทั้งหลายที่ท่านพ้นทุกข์ สองเท้าจึงก้าวเดิน ย่างก้าวผ่านป่า ผ่านเขา ท้องถ้ำ อดบ้างอิ่มบ้าง ร่อนแรมซุกซ่อนผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ ที่อาศัยอยู่ตามเทือกเขาภูพาน วนเวียนท่องเที่ยวอยู่ตามเขตสกลนคร นครพนม ในรัศมีธรรมของท่านพระอาจารย์มั่น และเมื่อได้พบเจอกับพระกรรมฐานศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่น ก็มักจะถามและสนทนาธรรมอยู่เสมอ และสิ่งที่ไม่เคยลืม ก็คือถามเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่น พระแต่ละองค์ที่เล่าถึงเรื่องราวของท่านพระอาจารย์มั่น ก็ล้วนแล้วแต่ต้องยกมือขึ้นสาธุใส่หัว ใส่กระหม่อมด้วยความเทิดทูนบูชา สาธุถึงความผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย สาธุเลื่อมใสในวัดปฏิบัติ สาธุถึงความเด็ดเดี่ยว สาธุถึงความผู้เป็นมักน้อยสันโดษ สาธุถึงความเก่งกาจเรื่องรู้วาระจิตของผู้อื่น สาธุถึงความเป็นพระแท้ สาธุ ใครไม่แน่จริง ไม่ดีจริง ไปอยู่กับท่านไม่ได้หรอก และสุดท้าย สาธุ เราพูดถึงท่านกันอยู่ตรงนี้ ท่านก็รับรู้ได้ เมื่อพระที่เล่าพูดมาอย่างนั้น ใจท่านก็วิววิว ขนลุกซู่ซ่าไปหมด อัศจรรย์ท่านผู้ทรงคุณธรรมล้ำลึก เราจึงเป็นเหมือนนกกา ส่วนท่านพระอาจารย์มั่นนั้น ท่านเปรียบเหมือนนกเหยี่ยว การ้องกากา ร้องจะได้นานสักเท่าไหร่ ไม่นานเหยี่ยว ก็บินร่อนโฉบเอาตับปอดใส่พุงของกาไปกินเรียบ เราเพียงได้ยินกิตติศัพท์เกียรติคุณของท่านเท่านั้น ก็อดหวั่นไหวเกรงในบารมีธรรมของท่านมิได้ ต่อจากนั้นก็ได้ออกเดินต่อไปยังถ้ำพระเวส อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ก็เพราะสาเหตุว่า ถ้าเราจะไปเฝ้ากราบนมัสการและไปประพฤติปฏิบัติกับท่านพระอาจารย์มั่น เราจะต้องประพฤติปฏิบัติทดสอบตัวเราเสียก่อนว่า เราจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรในการฝึกสติ จึงเร่งกันอย่างยิ่งยวดและหนักหน่วง ในการออกปฏิบัติเพียงผู้เดียวในคราวนั้นเป็นไปแบบหัวล้านเกินคู ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีพระกรรมฐานมาปลีกวิเวกอยู่เสมอ เช่นสามเณรบุญนาค หรือพระอาจารย์บุญนาคโคโส เจ้าคุณอริยะคุณาทาน พระอาจารย์หลุยเป็นต้น และยังมีอีกหลายรูปที่มีคุณธรรมและวัดปฏิบัติไม่เพียงพอ เกิดเป็นบ้าวิกลจริตสัญญาณวิปลาส ชาวบ้านได้นำพระและเณรที่ขึ้นมาอยู่แล้วเป็นบ้า ไปให้ท่านพระอาจารย์มั่นช่วยแก้จิตให้หลายรูปแล้ว ถ้าใครตั้งอกตั้งใจดีจะได้ประโยชน์ เทวดาเขาจะช่วย ไม่ใช่มานอนปล่อยตัวปล่อยใจไม่ได้ ส่วนตัวเรานั้นไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืน เอามันอยู่อย่างนั้น สอนตัวเองว่าถ้าเรามัวมาเห็นความสุขในการนอน ความสุขในการกินนั้น เราจะอยู่ไม่ได้ เราต้องอยู่กับความเพียรภาวนา มีสติ มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีศรัทธา และเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์อย่างเดียว ถ้าจะไปเชื่อแต่ใจของตนที่ยังมีกิเลส มันก็คงเท่านั้นแหละ คงไม่ได้อรรถรสเห็นธรรมแหละคราวนี้ เราต้องเชื่อในธรรมวินัยเท่านั้น ซึ่งการปฏิบัติในถ้ำพระเวสครั้งนั้น ท่านได้อยู่รูปเดียว ซึ่งในถ้ำจะสูงสูงยาวๆประมาณ5เส้น มีบันได12ขั้น ทางกว้างเพียง1เมตร อยู่ริมฝั่งเหวเอาไม้ไผ่กั้นไว้ เวลานอนก็นอนบนแคร่ไม้ไผ่ บริเวณป่ารอบๆถ้ำนั้น จะมีเสือตัวใหญ่เดินวนเวียน นอกจากเสือแล้วในเวลาค่ำคืนก็ยังมีบางตัวใหญ่ๆ มันบินเสียงดังผึบผับไปมา ในเวลาค่ำคืนประมาณ6ทุ่ม ระหว่างหัวเขาประมาณ10เส้น ส่วนตัวเราอยู่ในหุบเขาตรงกลาง เราจะยืนเดินนั่งนอน ทำสมาธิ ท่าไหนก็ตาม เสียงสัตว์ไพรก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้น และในเวลาเช้าก็จะออกบิณฑบาต โดยเดินบิณฑบาตก็เหมือนเดินจงกรม ทางตามป่าพอที่จะลอดตัวมุดไปได้ หมูป่าที่มีมาก เสือก็มีมาก ไปกลับประมาณ10กิโลเมตร กลับไปถึงถ้ำที่พักประมาณ11โมงเช้า เราจะอยู่ที่นั่นเพียงลำพัง อาศัยสัตว์ โดยมีเสือเป็นต้นที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ในขณะที่นั่งอยู่ภายในถ้ำจิตก็เกิดแสงสว่าง จนนึกถึงแสงของพระอาทิตย์ปรากฏขึ้นในเวลาค่ำคืน มันสว่างจ้า ทั้งๆที่เป็นคืนเดือนดับ ซึ่งเรานั่งตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 1ก็นึกเอะใจว่าทำไมถึงสว่าง ทั้งๆที่พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้น มันได้สว่างไปหมด ถึงขนาดที่ว่าเดินจงกรมไม่ต้องมีไฟส่อง นี่มันเป็นเองเกิดขึ้นเอง ถ้าไม่เกิดแสงสว่างอย่างนี้ จิตเราก็จะไม่ตื่น แสงสว่างนี้ไม่รู้ว่ามันมาได้อย่างไร ของเหล่านี้เป็นของแปลกประหลาดที่ปรากฏขึ้นมา ซึ่งเกิดมาเราก็ไม่เคยพบเห็นสักครั้ง เรื่องของจิตจึงเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าหากเรานำมาใช้ จะได้ประโยชน์ใหญ่หลวง ถ้าหากเรานำจิตใจที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของกิเลส มาฟอกกิเลสออกไปได้ ก็จะสบาย เมื่อจิตเป็นเช่นนั้น จึงได้พิจารณาถึงผู้คน ก็ไม่เหมือนผู้คน ได้เกิดความสลดสังเวชสงสารตัวเอง บางทีก็สงสารตัวเองจนกระทั่งน้ำตาร่วง ร้องไห้ ไม่มีใครสอนเราได้จากตัวเราเอง ความมหัศจรรย์เหล่านี้ ถ้าเรามองไม่เห็นเอง จะไม่มีวันเชื่อ เหมือนกับเรื่องของเสือ ถ้าพูดถึงเสือก็ไม่มีใครกลัว แต่เมื่อเจอเสือเข้าจังๆแล้ว ก็จงวิ่งป่าราบ วิ่งชนต้นไม้แทบเป็นแทบตาย แต่ถ้าพูดถึงเสือเฉยๆ ก็เป็นเพียงแค่ชื่อ คงไม่มีใครกลัวได้ ต่อเมื่อเจอเสือตัวเป็นๆเมื่อไหร่ เสือมีแต่วิ่งเข้าหาคนและกัดผู้คน นี่ก็เหมือนที่เราได้ยินเพียงชื่อ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันก็เกิดมาจากสาเหตุที่เราทำนั่นแหละ จากนั้นหลวงปู่ก็ได้เล่าต่อไปอีกว่า เราได้อยู่ที่นั่นประมาณเดือนเศษ ปฏิบัติเองแบบหัวร้านเกินครู มุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียว จึงได้เกิดลมป่วย และอาการหนักปางตายด้วยไข้มาลาเรีย เมื่อขึ้นแต่ละทีนั้น ตัวจะหนาวสั่นอย่างแรง ฉันยาอะไรก็ไม่หาย จึงใช้สมาธิในการรักษา ปรากฏว่าได้ผล คือพอจิตสงบเป็นสมาธิแน่วแน่แล้ว อาการของโรคก็ไม่มี มันสู้สมาธิไม่ได้ แต่มันก็ไม่ยอมถอย เราก็สู้กับมันอยู่อย่างนั้นเป็นเวลา1 ปี 11 เดือน พวกชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตกใจ กลัวว่าจะได้หามศพเราลงมาจากบนถ้ำภูเขา เหมือนกับที่เคยหามพระรูปอื่นๆลงมา อาการของโรคชนิดนี้มันร้ายแรงมาก ในบางวันไปบิณฑบาตมาแล้วฉันไม่ได้เลย ไปบิณฑบาตมาไม่ได้ฉันอาหาร จึงใช้สมาธิสู้กับโรคอยู่อย่างนั้น ชาวบ้านเขาได้นิมนต์ลงมาจากถ้ำ เพราะเขากลัวว่าเราจะตายและเป็นภาระของพวกเขา จากนั้นเราจึงลงจากถ้ำไปหลายวัน เมื่อย้อนกลับขึ้นมาจึงได้ทราบข่าวว่า พวกชาวบ้านได้ปราบยิงเสือตัวใหญ่ที่มันเฝ้าอยู่หน้าถ้ำจนตายไป พวกชาวบ้านเขาเล่าว่า เสือตัวใหญ่โดนยิงครั้งแรกมันไม่ล้ม ยิงครั้งที่สองมันจึงล้ม พอมันล้มลงก็มีเสียงร้องดังระงมไปทั่วบริเวณ พรานพวกนั้นเขาก็ใช้อุบายแก้ คือร้องไห้ตามเสียงนั้นไป นานพอสมควร เสียงร้องไห้นั้นจึงหยุด พวกเขาจึงได้เข้ามานำร่างของเสือออกมา ภายหลังพวกเขาจึงได้เอาน้ำมันของเสือตัวนั้นมาถวายขวดใหญ่เลย เราก็ได้แต่ปลงสังเวช หลวงปู่ศรีเล่าถึงสามเณรบุญนาคเที่ยวกรรมฐาน โดยท่านได้เล่าว่า ท่านเคยภาวนาอยู่ที่ถ้ำพระเวทนี้ เวลาท่านไปเราไปแบบท่านไม่ได้ เพราะท่านเด็ดเดี่ยว ด้วยธรรมความกล้าหาญ ผู้ใดขอไปด้วย ท่านไม่ห้าม แต่จะไปด้วยได้ไหมเท่านั้นแหละ ต้องต่างคนต่างอาศัยตัวเอง อย่าไปพึ่งพาคนอื่น อันนั้นท่านไม่เกี่ยวข้องกับใคร ปลุกก็ไม่ปลุก ท่านจะเดินทั้งวันอยู่อย่างนั้น ไปถึงที่พักก็ไปพักที่หลังเขาโน่น พอรู้สึกตัวตอนไหนก็แต่งของแล้วก็ไปเลย ไม่มีปลุกใคร ใครไม่ลุกก็แล้วแต่ เอาถึงขนาดนั้นท่านฝึกหัดด้วยใจ ครั้งหนึ่งสามเณรบุญนาคและเพื่อนที่ไปนอนอยู่บนหลังเขา พอดีเสือตัวหนึ่งมันมานั่งเฝ้า เพื่อนอีกคนก็ยังนอนเฉยอยู่ สามเณรบุญนาคแต่งตัวเรียบร้อย ก็เดินไปเลย โดยที่มีเสือนั่งเฝ้าอยู่ก็ไม่ปลุกกันเลย เดินหนีเที่ยวกรรมฐานต่อไปเฉย ต้องพึ่งพาตนเอง ไม่ทราบว่าเสือกินแล้วหรืออย่างไร เที่ยวหากันก็ไม่เห็น ท่านเอาถึงขนาดนั้น เพราะท่านปฏิบัติจริงๆ สละโลกแล้วจริงๆ บางครั้งก็ขึ้นไปเดินอยู่บนขอนไม้มองหาทาง ขอนไม้ก็ไม่ใช่ขอนไม้ แต่มันเป็นงูใหญ่ ขนาดเท่าขอนไม้ เท่าต้นยางก็มี งูตัวใหญ่ตัวยาว ท่านชอบไปตอนกลางคืน ไปแบบไม่มีทาง จะไปทางไหนก็ไปเลย เชื่อว่าธรรมะเป็นหลัก แต่ว่าสมาธิท่านนั้นกล้าหาญ ไม่ว่าช้างหรือเสือ อะไรก็ไม่มีทางกลัวเลย ที่ถ้ำพระเวท หากผู้ใดภูมิจิตภูมิธรรมไม่ถึง และถ้าคนที่ทำไม่ดีเขาก็รู้หมด ถ้าใครไม่ดีแล้วก็อย่ายุ่งเลย ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการมาปฏิบัติก็มาก ผู้ที่เกิดวิบัติจากการปฏิบัติผิดก็มีไม่น้อย เราเกิดป่วยเป็นไข้มาลาเรียอย่างหนัก จนชาวบ้านเขานิมนต์ลงมา เพื่อให้อยู่ที่วัดป่านาแกน้อย ในขณะนั้นหลวงพ่อผงขึ้นไปอยู่แทน ซึ่งหลวงพ่อผงได้8 พรรษา ไปอยู่คืนแรกเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาแบบไม่หยุด เพราะตกกลางคืนมา ก็มีเสียงดังขึ้นว่า อย่ามาอยู่ที่นี่ เสียงมันดังมาแต่ไกล ได้ยินแล้วก็ขนลุกซู่ขึ้นทันที อยู่ในป่าในเขาห่างจากหมู่บ้านประมาณ 4-5 กิโล ใครจะไปรู้จักชื่อท่าน จากนั้นท่านก็ไม่ยอมหนี เร่งภาวนา ทั้งนั่ง ทั้งนอน ทั้งเดิน อยู่อย่างนั้น คืนที่สองก็มาเรียกอีก เสียงมันใกล้เข้ามา เสียงดังเหมือนเดิมว่า ผง หนี อย่ามาอยู่ที่นี่ หลวงพ่อผงขนลุกซู่ขึ้นแรงกว่าเดิมอีก คืนที่สองท่านก็ไม่ยอมหนี ดันทุรังอยู่นั่นแหละ เขามาเตือนสตินะ ท่านเร่งทำสมาธิภาวนา พอคืนที่สามก็มาอีก คราวนี้เข้ามาถึงตัวเลย บอกว่าอย่ามาอยู่ที่นี่ จากนั้นก็พยายามจะจับหักคอ กันอึกอัก สู้กันใหญ่เลยทีนี้ พอรุ่งสางขึ้นมา ท่านก็ได้เก็บกดวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงลงมาจากเขา หลังจากนั้นพระอาจารย์คำดี พระทางจังหวัดยโสธรก็ได้ขึ้นไปอีก ไปอยู่ได้ 6-7 วันเท่านั้นแหละ ชาวบ้านไม่เห็นมาบิณฑบาต พอขึ้นไปดูก็เป็นไข้สลบ ได้หามลงมา ชาวบ้านถิ่นแถวนั้นเมื่อเห็นพระธุดงค์มาที่ถ้ำก็จะคอยดูว่าจะอยู่ได้กี่วัน พระที่มาอยู่ที่นี่ไม่เป็นอย่างหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่ง ชาวบ้านได้เล่าขึ้นว่า ไปหามพระที่นอนสลบสไลลงมาเป่าน้ำให้ฟื้นกันอยู่เรื่อย สมัยเราไปอยู่ที่นั่น พระทางขอนแก่นนี้ก็ไปอยู่ ท่านเอาแม่ชีขาวไปด้วย ให้ไปภาวนา พอตอนตะวันบ่ายไปแล้ว ก็พากันอาบน้ำอาบท่า ถ้ำมันยาว ยาวประมาณ 4-5 เซน ไปอยู่ตามหน้าผา พอค่ำมาเท่านั้น ภูเขามันก็งึบงับ เหมือนกับจะพังลงมาทับคน อยู่ไม่ได้ก็เตลิดหนีไปในตอนกลางคืนนั้นเลย พวกที่เจตนาไม่ดีเขาดูออก พอใกล้เข้าฤดูเข้าพรรษา ก็มีกลับมาอีก 6-7 องค์ กลับมาคืนนั้นมาจำพรรษาเดือนนั้น เหลือ2ตาย5 เฮี้ยนจริงๆ ภูมิเจ้าที่ที่เขาอยากจะให้เป็นคนดี ถ้าเราทำดี เขาก็รู้และเคารพบูชา โดยเหตุการณ์ครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่านเล่าว่า เราไปสัญญาผิดอยู่ครั้งหนึ่ง เดินจงกรมอยู่ 4-5 ทุ่ม เดือนมืดๆ เขาลูกนั้นก็ลอยฟูขึ้นมาอยู่ใกล้ๆ ก้าวขาไปก็ถึง เอ๊ะ คิดในใจว่าภูเขายังไง ถึงจะหล่นและเข้ามาหากันได้ เดินพิจารณาสังเกตดูมันผิดปกติไม่น่าใช่ มันน่าจะเป็นสัญญาณมาเตือน เมื่อพิจารณาดูร่างกายตัวเอง กำหนดดูตามหัว ตามผม ตามฟัน ดูผิดปกติไปหมด แบบนี้สัญญาไม่ใช่แล้ว พิจารณาดูฟัน มันก็จะเท่าจอบ มันไม่ได้ใหญ่ปานนั้น นึกในใจก็สอนตัวเอง ถ้าเป็นของธรรมดามันก็ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนั้น พิจารณาดูแขน มันก็เท่าลำตาล มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มันผิดปกติไปหมด ไม่น่าเชื่อ เมื่อพิจารณาดูภูเขา มันวิ่งเข้ามาหากัน ถ้าหากมันเดินลงไปแล้วก็เป็นบันได12ขั้น มีแต่หิน พลัดตกลงไปก็มีแต่ตายเท่านั้น สัญญานี้เชื่อไม่ได้ เมื่อพิจารณาดูความสว่างไสว ความสว่างก็โล่มาเลย เหมือนกับแสงตะวัน มันจะสว่างอย่างไร เดือนมันข้างแรม เชื่ออยู่แต่ไม่เชื่อมาก เพราะว่าความสว่างมันเกิดขึ้นจากจิตใจของเรา พิจารณาดูภูเขา เดี๋ยวมันก็สั่นสะเทือน เหมือนจะพังลงมาทับตาย มันก็ทำเหมือนเหลือเกิน แต่มันไม่ใช่ จิตนี้มันร้อยอย่างพันอย่าง ที่มันจะแสดงออกมา เรื่องของกิเลสทั้งนั้น ท่านจึงเรียกว่าสัญญาณวิปลาส ไม่ใช่สัญญาณเที่ยง ใจเรานี่แหละที่ไม่เที่ยง ทำให้คนหลง พระรูปหนึ่งก็เกิดสัญญาณวิปลาส พอจิตลงพรึบ เท่านั้นแหละ ทุกข์จะล้มตายก็พิจารณาดูตัวเองแล้วน้ำตาไหล มองเห็นคนกำลังไถไร่ไถนา ก็ได้วิ่งเข้าไปดึงแขนเขาออกมาจากคลาดจากไถ นี่คือความสุข อยู่ที่นี่จะพาไปดู เป็นบ้าถึงขนาดนั้นก็มีนะ เป็นพระนะ เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็น เวลามันเป็นมาแล้ว ถ้าสติไม่ดีพอก็จะไม่รู้สึกฟ้าสึกหมอก พระรูปหนึ่งที่เป็นบ้า จิตมันพลิกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ หลงเป็นบ้าเลย แก้อย่างไรก็ไม่หาย ชาวบ้านจึงได้พาไปหาหลวงปู่ใหญ่ คือหลวงปู่มั่น ที่วัดหนองผือนาใน จังหวัดสกลนคร ท่านแนะให้นิดเดียวเท่านั้น หายขาดเลยทีเดียว ในเรื่องของนิมิตต่างๆ เป็นเรื่องของสังขารที่ปรุงแต่งออกจากจิตใจ แต่ว่าสติตามจิตไม่ทัน มันก็จะยกเรื่องให้เราออกไปข้างนอก แต่แล้วก็ไม่ได้ใช่อย่างอื่น ความจริงก็เป็นเรื่องของจิตใจของเรา มันปรุงแต่งขึ้นไปอย่างนั้น ในตัวของสังขารก็นึกว่าเป็นเรื่องของอย่างอื่น บางทีก็เห็นเป็นตัวผีหลอก เห็นเป็นตัวเสือ เป็นสัตว์ร้ายต่างๆนานา นึกว่ามันจะมาทางอื่น แท้จริงมันออกมาจากใจของเรานั่นเอง สิ่งนั้นมันขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละบุคคล ซึ่งได้กระทำมาแต่ชาติปางก่อน ถ้าใครมีจิตใจที่โหดเหี้ยม และเคยทำร้าย ทำบาปทำกรรมมามาก มันก็จะมีนิมิตเรื่องราวร้ายๆ ถ้าหากว่าใครได้สร้างกรรมมาน้อย และได้ประพฤติปฏิบัติมาบ้างแล้วในชาติปางก่อน ก็จะมีนิมิตที่นิ่มนวล โดยมากจะมีแสงสว่าง แต่ก็มีนิมิตน้อยๆ ไม่ถึงกับจะทำให้เกรงกลัวอะไร ถึงแม้จะเกรงกลัว เราก็มีทางจะอดทนได้ อันนี้พูดถึงนิมิต เรื่องของนิมิตก็เคยได้พูดให้ฟังไปแล้ว เคยเล่าประสบการณ์มามากต่อมาก ในระยะ 6 ปีนี้ ดูเหมือนจะมีนิมิตเกือบทุกวัน ถ้านำมาพูดให้ฟังในเวลาปีหนึ่ง จะหมดหรือไม่ก็ไม่ทราบ รู้จักเรื่องว่ามันเป็นเรื่องของสังขาร มันปรากฏออกจากจิต มันส่งออกมาข้างนอก มันลวงให้เราหลงอยู่นั่นแหละ บางรูปก็ติดอยู่ตั้ง 11 ปีก็มี ติดอยู่ในเรื่องของนิมิตต่างๆ ไปเที่ยวพรหมโลก เทวโลก ลงไปจนถึงอบายโลก ไปถึงพระนิพพานก็ไป ในคราวที่ไปอยู่ถ้ำพระเวส วันไหนที่บิณฑบาต วันนั้นก็ได้ฉันจังหัน ไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืน ถ้าวันไหนไม่ฉันนั้น พักบ้างในตอนกลางวัน แต่ว่าเอาท่อนไม้ไผ่มาหนุนแทนหมอน หัวตกนั้นมันก็จะลุกทันที จะไม่หลับ สู้อยู่อย่างนั้น เราได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำพระเวสเป็นเวลานานพอสมควร ฤดูกาลเข้าพรรษาใกล้มาแล้ว จึงได้ลงจากถ้ำไปจำพรรษาที่วัดบ้านนาแกน้อย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม โดยมีพระอาจารย์จันทร์ วัดหนองห่าง เป็นหัวหน้าคณะ จนกระทั่งออกพรรษา จึงได้ไปจาริกไปในเขตของจังหวัดต่างๆ เช่นสกลนคร นครพนม อุดรธานี เพื่อที่จะเดินตามรอยทางแห่งธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต